เราลองมาส่องดูซิว่าบุคคลที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นบุคคลระดับโลกนะครับ อย่าง Elon Musk ใน 24 ชั่วโมงเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง เขามีกิจวัตรประจำวันแบบไหนนะครับ สวัสดีครับผม The Forex Man อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ออกจากเรื่องเทคนิคเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็มาอยู่กับเรื่องที่เบาๆสมองนะครับ ฟังเป็นความรู้นะครับ 24 ชั่วโมงของ Elon Musk มีอะไรบ้างนะครับ เราลองมาส่องดูซิว่าบุคคลที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นบุคคลระดับโลกนะครับ อย่าง Elon Musk ใน 24 ชั่วโมงเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง เขามีกิจวัตรประจำวันแบบไหนนะครับ ต้องเกริ่นก่อนนะว่า Elon Musk เนี่ยเขาก็จะตื่นนอนตอน 7 โมงนะฮะ แล้วก็ดื่มกาแฟอุ่นๆ แล้วก็จนถึงเข้านอนเนี่ยเขาเข้านอนเวลามาสักตีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดึกนะ เป็นบุคคลที่ทำงานหนักคนหนึ่งนะครับ Elon Musk นะเป็นผู้บริหารบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Tesla นะครับ แล้วก็ SpaceX ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของ Twitter ซึ่งภายหลังก็เปลี่ยนจาก Twitter ไปเป็น X นะครับหนึ่งสิ่งที่ทำให้มหาเศรษฐีท่านนี้ประสบความสำเร็จก็คือกิจวัตรประจำวันของเขานะครับ เราลองมาดูซิว่ากิจวัตรประจำวันของเขาเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับเทรดเดอร์อย่างเราๆได้อย่างไร ให้ไปถึงเป้าหมายแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญก็จึงนำมาแบ่งปันนะครับ เริ่มเลยข้อแรกเลยฮะเขาตื่นนอน 7 โมงเช้านะครับ เมื่อตื่นแล้วเนี่ยเขาจะยังไม่รับประทานอาหารนะครับ แต่ว่าจะเลือกดื่มกาแฟแทน เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีเวลามากนักจากนั้นเขาก็จึงไปอาบน้ำแล้วก็ออกไปทำงานนะฮะ โดย Elon Musk เนี่ยเขาจะลำดับความสำคัญของงานทุกวันนะฮะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเขานะครับ เมื่อถึงเวลาตอน 9 โมงแล้วเนี่ยเขาจะตรวจสอบกล่องข้อความแล้วก็เริ่มทำงานพูดง่ายคือเช็ค inbox นะฮะว่ามีใครอีเมลมาหาเขาบ้างแล้วก็ตอบ Elon Musk มักจะใช้เวลาอยู่กับสมาร์ทโฟนของเขาทุกที่ทุกเวลานะเพราะว่ามีข้อความเข้าตลอดนะครับเขาเชื่อว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นหนึ่งในอวัยวะสำคัญของ Elon Musk เลยก็ได้นะเพราะว่าเขาใช้ทุกที่ทุกเวลาสมาร์ทโฟนเท่ากับไลฟ์สไตล์นะครับในความคิดของเขานะฮะและเขาเนี่ยยังมีทักษะที่สำคัญด้วยนะเขามีทักษะในการสลับไปทำงานชิ้นอื่นได้ในขณะที่รอให้งาน1เสร็จโดยอัตโนมัติ เรียกภาษาอังกฤษว่า asynchronous นะฮะเขาสามารถมีทักษะในการทำงานแบบ asynchronous แบบไม่ต่อเนื่อง สามารถสลับไปทำงานนู้นงานนี้ได้ เขานิยามลักษณะการทำงานเช่นนี้ว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานนะฮะเขาใช้เวลาประมาณสัก 50% ของทั้งหมดนะครับไปกับการตอบอีเมลของ SpaceX และอีกครึ่งหนึ่งตอบอีเมล Tesla นะเรียกได้ว่าตอบอีเมลกันวุ่นวายเลยทีเดียวนะครับ เมื่อถึงเวลาประมาณสักบ่ายโมงนะครับเขาก็จะรับประทานอาหารกลางวัน เขาใช้เวลามาสัก 5 นาทีเพื่อรับประทานแซนด์วิชไก่และสลัดผักรวมไปถึงเครื่องดื่มอย่างโค้กแคลอรี่ต่ำนะครับเขาก็ดื่มเป็นประจำ แล้วก็จะนำเวลาที่เหลือเนี่ยไปประชุมหรือทำงานต่อ ก็เรียกได้ว่าเขารับประทานอาหารแค่แป๊บเดียวใช้เวลาไม่นาน แล้วก็เอาเวลาเหลือไปทำงานต่อนะครับ ในเวลาสักประมาณสักบ่าย2ถึงบ่าย3เนี่ยเขาก็จะเดินทางไปที่ Rocket Factory ก็คือ โรงงานเก็บจรวดนะฮะ โดย Elon Musk นะฮะเขามีด้วยกันประมาณสัก 2 ตำแหน่งหรือหมวก 2 ใบที่เขาจะต้องสวม อย่างแรกคือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีของบริษัทนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เขาสวมคือเป็นวิศวกร โดยเขาจะใช้เวลาประมาณ 90% ไปกับตำแหน่งวิศวกรของเขา เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ เขารับประทานอาหารเย็นเพื่อจุดประสงค์ทางธุรกิจ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับครอบครัวหรือตัวเองเลยนะครับ เขาจะใช้เวลาไปกับการดินเนอร์ทาง business นะครับ ประชุมแบบ VIP หรือบุคคลที่มีความใกล้ชิดนะครับ หลายครั้งก็จะรับประทานอาหารเย็นด้วยบาร์บีคิวหรือว่าเป็นอาหารฝรั่งเศส ซึ่งการรับประทานอาหารเย็นเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับ เมื่อถึงเวลา 2 ทุ่มก็เป็นช่วงเวลาแห่งความเพลิดเพลิน เห็นไหมว่าเขาแบ่งเวลาในการใช้ชีวิตนะครับ ทำงานหนักมาทั้งวันเขาก็มีเวลาให้ผ่อนคลายสมองบ้าง เป็นช่วงเวลาความเพลิดเพลิน แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันนะฮะ เป็นกิจกรรมในช่วงนี้เนี่ยก็จะเล่นวิดีโอเกมนะครับ หรือเล่นกับลูกของเขา หรือแม้กระทั่งดูหนังออกไปดื่มเป็นครั้งเป็นคราวบ้างนะครับ ในช่วงเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ เมื่อถึง 4 ทุ่มนะฮะเขาจะตอบอีเมลพร้อมพาลูกเข้านอนนะครับ Elon Musk เนี่ยใช้เวลาหลังลูกเขานอนไปแล้วนะ เพื่อตอบอีเมลที่ค้างให้เสร็จก่อนจะเข้านอนเพื่อเริ่มวันใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ เขาเข้านอนเวลา ตีหนึ่ง นะครับ Elon Musk เนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลที่ทำงานหนักที่สุดนะครับ แล้วก็นอนน้อยมาก ซึ่งเขาก็พบว่าการทำในลักษณะนี้เนี่ยพบว่ามีผลต่อสุขภาพตัวเองมันแย่ลงอย่างมากนะครับ เขาก็พยายามที่จะปรับอยู่นะครับ โดยเขามีเป้าหมายในการนอน ก็คือว่า6ถึง6ชั่วโมงครึ่งต่อวันเขาจะต้องนอนให้ได้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วกิจวัตรของ Elon Musk เป็นประมาณนี้ตั้งแต่ 7 โมงเช้ายันตีหนึ่งจนเข้านอนเนี่ยแทบจะแน่นเลยตารางเวลาเขานะครับ เป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะฮะ โดยเขาเคยกล่าวไว้ว่าคนเราเนี่ยจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ เมื่อรู้ว่าเป้าหมายของการทำงานนั้นคืออะไรนะครับ และรู้ว่าทำไปเพื่ออะไร ดังนั้นสิ่งสำคัญเราควรมองไปที่ เป้าหมายแต่ละวันเพื่อที่จะตื่นมาแล้วก็ลุยมันให้เต็มที่ ผมคิดว่าบทความนี้เนี่ยเอาไปปรับใช้กับการเทรดของเราได้นะครับ เพราะว่าการเทรดของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วจะเทรดตื่นมาแล้วจะเข้าออเดอร์ การเทรดของเราก็คือตื่นมาก็ต้องวางแผนนะครับวางแผนทำการบ้านศึกษาเพิ่มเติม ตรงไหนที่ผิดพลาดก็ต้องรีบแก้ไข ถ้าเกิดเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะฮะ กิจวัตรพวกนี้เนี่ยทำให้เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ เราจะลงตารางชีวิตให้ถูกว่าเราต้องการเป้าหมายในการเทรดประมาณนี้ เราควรจะศึกษาอะไรเพิ่ม เราควรจะเทรดอย่างไร สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เอาล่ะขอบคุณนะที่อยู่กันจนจบกับความรู้ดีๆแบบนี้นะที่นำมาแบ่งปันนะครับ และกิจวัตรของคุณล่ะเป็นอย่างไรบ้างฮะ รบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปดีไหมฮะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผม The Forex Man นะฮะ และเกิดไม่อยากพลาดคลิปดีๆความรู้ดีแบบนี้นะฮะ แอดไลน์ @The Forex Man ไปเลยนะฮะ เมื่อมีคลิปดีๆความรู้ใหม่ๆนะผมจะส่งตรงไปที่มือถือของคุณคนแรกเลยครับ แล้วพบกันใหม่กับ The Forex Man ในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ